ฝากให้เขารักเธอมากกว่าฉันให้นานจนวันสุดท้ายฝากให้เขา
โอเคครับสำหรับเพลงที่จบไปนะครับก็จะเป็นเพลงฝากให้เขารักนะครับซึ่งเป็น Special Version นะครับเป็นพี่ๆวง Yes'Sir Days feat กับพี่ Blue Indigo นะครับซึ่งเพลงนี้นี่ผมบอกเลยว่าโอ้โหจากเวอร์ชันเดิมก็ไพเราะสุดๆแล้วนะครับเจอเวอร์ชันนี้เดือดอีกนะครับเพราะว่าพี่บลูอัดหนักเลยนะครับพอดีก็ได้คุยกับพี่บอมบ้างเล็กน้อยพี่บอมก็บอกว่าพี่บลูจัดเต็มจริงเพลงนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะสอนใน part ของพี่บลูแล้วกันนะครับเป็นส่วนของท่อนโซโล่เพราะว่าถ้าเป็นส่วนของพี่บอมเนี่ย พี่บอมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วก็เพลงนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยก็คือต้องหากีตาร์ที่เป็น 24 fret ก่อนนะครับเพราะว่าพี่บูดันมีโน้ตตัวสุดท้ายเป็นการ tapping ที่ช่องสุดท้ายของ fret เลยนะครับแล้วมันเป็นโน้ตตัวที่เนี่ยตัวเนี้ย นะถ้ามีไม่ถึง 24 ก็จะเล่นอันนี้ไม่ได้นะครับนะต้องหากีตาร์ 24 fret มาก่อนนะแล้วก็เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ E major แต่เป็น E major ที่ต้อง drop สายนะครับทุกสายลงครึ่งเสียงหรือจะเรียกว่าเป็น E flat ก็ได้นะครับแต่ผมขอเรียกง่ายๆเป็นคีย์ E major แล้วกันเนาะแต่ว่าสำหรับเพลงนี้นะครับท่อนโซโล่ก็คือของพี่บูแกก็จะเล่นหลังจากพี่บอมประมาณครึ่งท่อนนะครับก็หลังจากพี่บอมปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บูก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ อันนี้คือท่อนแรกก่อนนะครับ อันเนี้ยผมมองว่าในเพลงของวง Indigo หลายๆเพลงพี่บูจะชอบเล่นลูกประมาณนี้ด้วยนะครับผมจะเรียกเป็นเอกลักษณ์พี่บูได้เลยก็ได้นะเป็นลักษณะของการเล่นเหมือน octave อะครับ จากสาย3ไปสาย1หรือสาย2สาย4แบบคู่ octave อะนะครับเช่นตัวแรกเขาสไลด์เข้ามาที่ช่องที่ 9นะครับสาย3แล้วนิ้วก้อยเขาก็จะไปช่องที่12สาย1ซึ่งก็เป็นโน้ตตัวเดียวกันคือโน้ตตัว E นะครับ เนี่ยครับโน้ตตัวเดียวกันแต่คนละสายก็เรียกว่าเป็น octave นั่นเองนะครับ สำหรับตรงนี้จะมีสำเนียงอีกนิดนึงนะครับก็คือจริงๆอยู่ใน pentatonic ของ C sharp minor นะครับเมื่อกี้ที่เล่นไปนะครับ จะมีการดันสายนิดนึงในช่องที่11สาย1นะครับ ให้กลายเป็นโน้ตช่องที่12นะครับ จากนั้นก็เอานิ้วก้อยนะครับมาที่สาย2ช่องที่12ครับ ตรงนี้ไม่ยากเดี๋ยวลองแกะดูเนาะ ก็จะสไลด์จากช่องที่9ไปช่องที่11นะครับและแน่นอนว่าก็จะมีการเล่น octave อีกก็คือนิ้วก้อยเราที่อยู่สาย1ก็จะไปช่องที่ประมาณ14นะครับซึ่งเป็นโน้ตเดียวกันกับช่องที่11สาย3นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็จะสไลด์จากช่องที่ 11 นะครับ ไปอยู่โน้ตช่องที่ 16 นะครับ สาย 3 และแน่นอนก็จะมี octave อีกเช่นกันนะครับ ก็คือช่องที่เท่าไหร่เนี่ย 19 นะครับ 19 สาย 1 นะครับ ก็จะเป็นโน้ตตัวนี้ตัว B นะครับ จากนั้นก็จะมีการดันสาย แต่ว่าผมฟังในเพลงผมไม่ชัวร์ว่าพี่เขาดันหรือเขาสไลด์นะครับ แต่ว่าก็คือเป็นถ้าเป็นการดัน ซึ่งผมคิดว่าได้เป็นการดันนะ จะเป็นการดันที่เสียงค่อนข้างสูงมาก ก็คือ ปกติถ้าเราดันเราอาจจะดันแค่ครึ่งเสียงหรือว่าเต็มเสียงใช่ไหมแต่อันนี้จะมีการดันที่มากไปกว่านั้น เช่น นะครับ ก็คือจะเป็นดันตั้งแต่ช่องที่ 16อะครับ โดยที่ทำให้ช่องที่ 16อะดันขึ้นไปจนให้ได้เสียงช่องที่ 19 นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการดันที่ประมาณเสียงครึ่งอะครับ พอถ้าดันไม่ถึงมันก็จะเป็น ก็จะเพี้ยนนะครับ ดังนั้นถ้าใครไม่ได้ก็สามารถสไลด์แล้วกันเนาะ ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เล่นสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ ตรงนี้ก็จะมีการเล่นโครมาติกนิดหน่อยนะครับ เป็นสำเนียงนะ ก็จะเป็นช่องที่ 16 15 14 นะครับ สาย 1 จากนั้นก็จะมี ก็เหมือนเป็นออกแนว ผมเรียกไม่ถูกกัน ผมก็ไม่ได้แบบ เก่งทฤษฎีเนาะ เอาเป็นว่าสำเนียงจะออกบลูส์หน่อยละกันนะครับ มันก็จะเป็นการดันสาย 2 กับสาย 1 นะครับ ให้มันเป็นโน้ตเดียวกัน ก็คือสาย 2 เราจะเล่นที่ช่อง 10 17 นะครับ แล้วก็สาย 1 ก็จะเอานิ้วชี้เนี่ยอยู่ที่ช่องที่ 14 สาย 1 ให้มันเป็นโน้ตเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการถอยมานะครับ ท่อนนี้จะเริ่มยากละ ก็จะเป็นจาก 14 สาย 1 เนี่ยจะถอยมาเป็นช่อง 12 สาย 1 นะครับ แล้วก็ให้จำเลขก่อนเนาะ 12 สาย 1 14 สาย 2 12 สาย 2 แล้วก็ 13 สาย 3 นะครับ เป็นอย่างนี้นะ ซึ่งก็จะอยู่ใน pentatonic นะครับของ C sharp minor นะเนี่ย ใช่ไหมครับ มันก็จะมี ก็จะอยู่ในสเกลอยู่นะครับ โอเค จากนั้นลูกถัดมานะครับ ก็จะสไลด์จากช่องที่ 12 นะครับ กลับมาเป็นอยู่ใน pentatonic เนาะก็จะเป็น สเกลเลยนะครับ ลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวเล่นช้าๆให้ดูนะ จบด้วย นะครับ ประมาณนี้ ลองดูช้าๆก็ได้เนาะตรงนี้จะไม่ยากนะครับ ท่อนถัดมานะครับ ก็จะเล่นอย่างนี้ นะครับ ตรงนี้จะเป็นท่อนที่เร็วเหมือนกัน แต่ว่าความยากง่ายผมว่าท่อนเมื่อกี้ยากกว่า คือจะสไลด์จากช่องที่ 14 ไปช่องที่ 15 สาย 1 แล้วก็ pull off มาที่ช่องที่ 12 นะครับ ก็จะเป็นอยู่ในสเกลเหมือนเดิมเนาะ 14 กับ 12 นั่นแหละนะครับ แล้วจากนั้นก็จะมีโน้ตแทรกเข้ามานิดนึงเป็นช่องที่ 14 สาย 1 เหมือนเดิมนะครับนี้นะ มีคั่นนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็ไล่สเกลกลับเข้าไป มีโน้ตนอกคีย์มา 1 ตัวนะครับ เป็นช่องที่ 12 สาย 3 นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเล่น Hammer on Pull Off เร็วๆอะครับ เท่าที่ผมฟังนะ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน ประมาณนี้ นะครับ ก็จะมีโน้ตติดกันอยู่เนาะ ก็คือช่องที่ 13 12 แล้วก็ 11 นะครับ สาย 3 จากนั้นก็เข้าสู่สเกลก็จะเป็นช่องที่ 9 สาย 3 แล้วก็ช่องที่ 11 กับช่องที่ 9 สาย 4 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเดี๋ยวงงนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองท่อนนี้นะครับ จะเป็นท่อนที่ผมอะค่อนข้างว้าวว่าแบบโหพี่คิดได้ยังไงนะครับ ก็ยังอยู่ในสเกลของ C sharp minor อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้จะมีเทคนิคหลายเทคนิคเลยนะครับ เอาอันแรกก่อนเนาะก็จะอยู่ใน C sharp minor ที่บอกนะครับ เริ่มสไลด์เข้ามาที่ช่องที่ 4 สาย 3 นะครับ แล้วก็ช่องที่ 7 กับช่องที่ 5 สาย 2 นะครับ ตึงตึงตึงนะครับ จากนั้นก็จะเข้ามาเล่นที่ตัวข้างในนี้แทน ซึ่งจะเป็นโน้ตเดิมนะครับ ก็คือนิ้วกลางเราจะอยู่ที่ช่อง 5 สาย 2 ใช่ไหมครับ เราก็จะสไลด์มาที่ช่องที่ 17 สาย 2 ซึ่งก็เป็นโน้ตเดียวกับช่อง 5 นั่นแหละนะครับ นะครับ แล้วก็ ช่องนิ้วชี้เราก็จะอยู่ที่ช่องเดียวกับช่อง 4 ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องที่ 10 16 นะครับ สาย 3 แล้วนิ้วก้อยก็จะไปอยู่ที่ 19 สาย 1 นะครับ นะครับ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ผมไม่ชัวร์ว่า sweep picking หรือเปล่า แต่ว่าผมอะเล่น sweep ในเพลงนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่ทันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เป็น sweep ก็คงเป็น alternate ปกตินะครับ ก็จะอยู่ในสเกลเหมือนกันอย่างนี้นะ ก็จะเป็นโน้ตใน E major นั่นแหละครับ เป็นโน้ตตรงๆเลย อย่างแบบ ใช่ไหมก็จะเป็นตัดเหลือช่องที่เป็นช่องที่ 16 สาย 1 อย่างนี้นะ ลองฟังนะครับ 16 สาย 1 นะครับ 19 สาย 2 17 16 แล้วก็ 18 กับ 16 สาย 3นะครับ จากนั้นก็จะถอยมาที่ช่อง 13 14 แล้วก็ 16 สาย 3 นะครับ ตรงนี้จะเป็นการเล่น Hammer On นะครับ จากนั้นจะมีการเล่นข้ามสายไปสาย 1 นะครับ สาย 1 จะเป็นช่องที่ 12 แล้วก็ 14 แล้วก็ 16 ให้จำ3ช่องนี้ไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นถ้าให้นิ้วก้อยกลับมาที่สาย 3 ก่อนนะครับ อย่างนี้นะ จากนั้นก็จะไปช่องที่ 12 กับ 14 สาย 1 นะครับ แล้วก็กลับมาที่10 16 สาย 3 เหมือนเดิม คือเหมือนกับมันจะเป็น sequence ประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ย ดังนั้นก็เหมือนจะมีการกลับมาที่สาย 3 ประมาณ 2 รอบนะครับ ตือ นะครับ ก็ประมาณนี้ท่อนสุดท้ายก็คือจะเป็น 12 14 16 แล้วก็ pull off แล้วก็ 12 14 16 อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ จิ้มเข้าไปที่ช่องสุดท้ายนะครับ ให้เป็นเสียงนี้ ซึ่งตอนผมอัดโหยผมอัดหลาย take มาก เพราะว่าท่อนสุดท้ายตัวนี้กดไม่โดนนะครับ แล้วมันไม่มีเสียงบ้างกดแป๊กบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะยากหน่อยไอ้ตรงนี้ดังนั้นกีตาร์ที่จะต้องใช้ก็ต้องเป็น 24 fret นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของ part พี่บูนะครับ ตรงนี้แนะนำว่าให้ฟังช้าๆ แล้วก็ช่วยแล้วก็ลองแกะดูเนาะ พอดีว่าตอนแรกกับผมอาจจะใช้ Strandberg แต่ว่าตัวนั้นบังเอิญว่าสายหนึ่งมันมีปัญหานะครับ ทีนี้พอมาเป็นตัว PRS ตัวนี้เนี่ยมันก็เลยบางทีมันจะดู fret ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมี fingerboard เป็นแบบนี้เนาะก็เอาเป็นว่าถ้าใครดูคลิปนี้ก็ฟังเสียงตามแล้วกันครับ แล้วก็ถ้าผมพูดไม่รู้เรื่องก็คือตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้วผมง่วง <laughs> แต่ว่ามีอารมณ์อยากจะมาทำคลิปสอนก็เลยลองทำดูนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับสำหรับเพลงนี้ผมว่าคะแนนความยากเอาไปเลยสัก 7.5 นะครับสำหรับ part พี่บูเนาะส่วน part พี่บอมเนี่ยจะมีข้างหลังอีกถ้าใครอยากให้สอนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ จะมี part outro เนาะที่เป็นที่พี่บอมเล่นอีกประมาณหนึ่งเลย ซึ่งก็น่าสนใจนะครับเท่านั้น แต่ว่าถ้าใครอยากให้สอนก็ค่อยพิมพ์แจ้งมาแล้วกันเนาะเผื่อเดี๋ยวผมลองดูให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ช้าๆเนาะ